การปลูกบักคะน้าต้นละ2 กิโล3 กิโลไม่ได้ไปใช้อะไรพิเศษ แค่เราไปเอามูลสัตว์มาไปเอาละอองข้าวพืชสดขี้เถ้าแกบเพราะ
หมายถึงว่ารู้สัดส่วนของการให้อาหารกับพืช
ถูกต้องครับผมเพราะฉะนั้นตรงนี้แหละครับที่เป็นปัจจัยหัวใจเลยที่เราอยากจะให้เกษตรกรได้ศึกษาเรียนรู้ว่าถ้าคุณจะทำเนี่ยคุณจะนับหนึ่งเนี่ยถ้าคุณมีองค์ความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วเนี่ย คุณจะลดต้นทุนคุณได้เยอะเพราะอะไรเพราะว่าคุณไม่ได้ไปเชื่อว่าโอ้ยปุ๋ยบริษัทนี้ดีปุ๋ยบริษัทนี้ดี คุณเชื่อไหมว่าเขาขาย4 บาทต้นทุนจะอยู่ประมาณบาทกว่าๆ
อืม
เขาขาย5 บาท6 บาทต้นทุนก็ไม่เกิน2 บาทแต่ถามว่าแล้วไอ้ต้นทุนที่เขาทำเนี่ยเราหาได้ไหมเราหาได้ต้นทุนของเราบางทีไม่ถึงบาท
อันนั้นแค่ชาวบ้านมาเรียนรู้องค์ความรู้ตรงนี้ให้ได้แล้วก็สามารถ
พึ่งตัวเองได้อยู่รอดแน่นอนครับเพราะว่า
ทำ อย่างที่ว่า ปลูกผักได้งามทุกชนิดเนี่ยที่ผ่านมาปลูกอะไรบ้างที่เห็นนี่
ครับผม ครับผม
มีอะไรบ้างที่ปลูกที่ได้
ที่ปลูกมาไม่ว่าจะเป็นคะน้ากวางตุ้งผักบุ้งผักกาดขาวหัวไชเท้าถั่วบวบแฟงมะระทุกอย่างที่เราปลูกเรากำหนดได้เลยว่า พืชผักของเราเมื่อปลูกแล้ว1 เดือน2 เดือน3 เดือนจะต้องโตขนาดนี้จะต้องติดลูกจะต้องมีลูกจะต้องดกจะต้องมีการบริหารจัดการเก็บขายเก็บอะไรได้เพราะฉะนั้นถามว่าแล้วปุ๋ยเนี่ยผักแต่ละอย่างเนี่ยอย่างเช่นปลูกผักคะน้ากับปลูกถั่วฝักยาวกับปลูกถั่วปลูกบวบมันต้องทำสูตรหลายสูตรไหมมันงงตายเลยแล้วใครจะไปทำหวัดไหวไม่ต้องแล้วครับ
อืม
สูตรเดียวนี่แหละครับสูตรเดียวก็คือให้เราคิดว่าอ๋อมันมีทั้งไนโตรเจนมีทั้งฟอสฟอรัสมีทั้งโพแทสเซียมหลักการตัวนี้ครับแล้วใช้เลย
แล้วเพียงแต่ว่าพืชตัวนี้จะเสริมตรงไหนเข้าไปใช่ไหม
ถูกต้องครับอันนั้นเป็นกรณีพิเศษที่เราอยากจะเสริมตอนสอง
อืม
สมมุติว่าเอาละครั้งนี้เราใส่ขี้หมูเราใส่ ขี้เถ้าแกบแล้วเราใส่พืชสด ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราคิดว่าเอาละถ้าใส่แล้วมันงามเนี่ยถ้าเราอยากให้มันติดดอกเยอะๆติดเยอะ ครั้งหน้าเราก็ลดเรื่องของขี้หมูลงไปแล้วก็ไปหาไอ้พวกกากมันพวกขี้เค้กมาเพิ่มแล้วลดสัดส่วนก็คือลดเรื่องของละอองข้าวบ้างลดพืชสดบ้างลดขี้หมูบ้างทีนี้ความร้ายก็จะสูงพอเราใส่ไปปั๊บพืชก็จะติดดอก
อืม
ติดลูกแล้วมันก็จะอยู่เพราะว่ามันมีอาหารเพราะฉะนั้นเราบางทีพืชมันหลงงามโบราณบอกว่าหลงงามแล้วมันจะไม่ติดลูกหรือว่ามันออกลูกตั้งแต่เล็กๆมันก็ต้นมันเล็กๆมันออกลูกมันก็จะไปได้เยอะได้อย่างไรเพราะว่าต้นมันยังเล็กอยู่
โอ้ ตรงนี้จะหวานที่สุดนะครับ อันนี้ก็ไม่แก่นะครับ แต่ตัวนี้ที่ให้ผมให้ลูกผมกินในช่วงนี้ นะครับ ลาวนี้ กินดู
นะครับนี่เราเห็นว่าปีที่2นะครับปี
นี่ขนาดใบที่ไม่ได้ใหญ่ที่สุดนะครับ ก็ใหญ่ใหญ่กว่าหน้าเจ้าของสวนเจ้าของแปลง นี่ถามว่าทำไมมันใหญ่ขนาดนี้ มันเกิดจากกระบวนการอะไร
คือจริงๆตอนนี้เรากำลังทำงานวิจัยของเราบางทีอาจจะไม่เหมือนกับของมหาลัย เพราะงานมหาลัยเขาวิจัยแบบละเอียดแต่เราวิจัยแบบหยาบแต่ถามว่าวิจัยแบบหยาบเนี่ยเราใช้ระยะเวลาปฏิบัติจริงทั้งหมด
ครับ
ก็คือเราเริ่มต้นตั้งแต่ปี 2500 รู้สึกว่าจะตั้งแต่ปี 2545 46 เลยที่เราเริ่มต้นทีแรก ที่เริ่มต้นตรงนั้นเพราะอะไรเพราะว่าหนึ่งเราเริ่มเชื่อมั่นเรื่องของ กสิกรรมไร้สารพิษ เพราะกสิกรรมไร้สารพิษเนี่ยเราเชื่อว่ามันจะมีสารอาหารที่สุดยอดของพืช
อือฮึ
เพราะฉะนั้นตั้งแต่อยู่ลพบุรีเราก็ปลูกได้ระดับหนึ่งพอมาตอนนี้เราเริ่มทำงานวิจัยจริงจังก็คือคุยกับแม่บ้านว่าแต่ละปีเนี่ยเราเริ่มทำแบบสารอาหารที่นิ่ง อาหารที่นิ่งเหตุผลก็คือหนึ่งหมายถึงว่า เรากำลังค้นพบเรื่องของสารอาหารพืชที่แท้จริงเป็นสารอาหารที่เขาเรียกว่าเราสามารถที่จะปรุงอาหารให้แก่พืช
ครับ
แม้ว่าจะเป็นระยะเวลาที่มันเปลี่ยนไปแต่ว่าสารอาหารที่เราทำเนี่ยเป็นอาหารเหมือนเดิม หมายถึงว่าสารอาหารไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปุ๋ยหมักเราก็ทำเหมือนเดิม
ครับ
ส่วนน้ำจุลินทรีย์ที่เราลดก็เป็นน้ำจุลินทรีย์เหมือนเดิมภายใน10 กว่าปีที่เราทำมาเนี่ยเพราะฉะนั้นเรากำลังคิดว่าเรากำลังหาสูตรที่นิ่งแล้ว
ลงตัวที่สุดแล้ว
ลงตัวที่สุดแล้วขึ้นอยู่ที่ว่าเราจะดูแลได้มากน้อยแค่ไหน
ดูแลอะไร
ดูแลเรื่องการใส่ปุ๋ยเรื่องการให้น้ำจุลินทรีย์
เดี๋ยวนะ ดูแลสูตรปุ๋ยให้มันนิ่งหรือว่าดูแลการบำรุงรักษาแปลงให้มัน
ใช่ครับ เรื่องการสูตรปุ๋ยนี่หมายถึงว่าเราได้ลงตัวแล้วหมายถึงว่าเราเอาอินทรีย์วัตถุเนี่ยมาผสมให้มันได้สารอาหารที่เหมาะสำหรับผัก
โอเค
ไม่ว่าจะเป็นคะน้ากวางตุ้งผักบุ้งผักกาดขาวอะไรจะเป็นสูตรเดียวกันหมด
อ๋อ
นั่นคือสูตรที่เราบอกว่านิ่งแล้ว
ครับ
แล้ววิธีการก็คือการให้น้ำจุลินทรีย์เนี่ยมันเป็นเรื่อง ผมถือว่าเป็นเรื่องจำเป็นที่จำเป็นอะไรก็คือน้ำจุลินทรีย์สามารถที่จะ แก้ปัญหาเรื่องโรคแมลงได้แทบ 100% และการเจริญเติบโตอยู่ในตัวเดียวกัน
อืม เดี๋ยวนะผมถามแทรกนิดหนึ่งที่ว่าทำปุ๋ยให้นิ่งเนี่ย
ครับผม ครับ
พี่ทำมากี่ปีถึงมั่นใจว่านิ่ง
ตก10 ปีละ
10 ปีแล้ว
10 ปีละกระบวนการตรงนี้คือเอาวัตถุดิบ
พี่สูตรมา10 ปีแล้ว
10 ปีละ
แล้วปุ๋ยที่สูตรนี้ นิ่งแล้ว
ใช่ครับ
สมบูรณ์แล้ว
ใช่ครับ
สำหรับปลูกผักใช่ไหม
สำหรับปลูกผัก
ทุกชนิด
ใช่ครับเพราะฉะนั้นที่เราสัมภาษณ์กันเนี่ยเราสามารถมีภาพย้อนหลังเมื่อปีที่แล้วเพราะเรามาอยู่ที่นี่2 ปีแล้ว
โอเค อืมอันนี้ผมยืนยันได้ผมยืนยันได้
เพราะฉะนั้นต่อไปนี้เราก็จะปลูกไปเรื่อยๆ
ครับ
ปลูกทุกปีเราไม่ได้ปลูกที่นี้ที่เดียวผมเคยอธิบายว่าดินแค่จานข้าวถ้าเรานำข้าวมาใส่จานเราก็ได้กินข้าว
ครับ
ถ้าเราเอาขนมมาใส่จานเราก็ได้กินขนม
อืม
เช่นเดียวกันถ้าเราเอาคะน้าปลูกที่ไหนก็ได้
ครับ
ขออย่างเดียวว่าดินก็คือแค่จานเพราะฉะนั้นถ้าเรานำอาหารพืชมาใส่แล้วเราก็ปลูกพืชพืชก็ได้กินอาหารตามที่
อืม
เขาต้องการนั่นคือสำคัญเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราสามารถคุยได้เกี่ยวกับเรื่องตรงนี้เราจะเห็นว่า
โอเค
ถ้าเกิดว่าทางนักวิชาการเนี่ยเขาจะเรียกว่าไอ้วิธีการซื้อ สารเคมีเป็นเรียกว่าโบรอนจิบเบอริลินมันเป็นอาหารเสริมเพราะฉะนั้นมันมีประโยชน์อะไรกับพืชก็คือถ้าหากว่าเราทำชมพู่เนี่ยชมพู่จะเพชรสามพันเพชรบ้านแพ้วพวกนี้ลูกจะใหญ่ป้อมเขาจึงซื้อพวกโบรอนมาฉีดให้ขยายความกว้าง
อืม
แล้วถ้าหากว่าเป็นชมพู่ทับทิมจันทร์เพชรน้ำผึ้งทูลเกล้ามันเป็นลูกชมพู่ที่ลูกยาวเขาก็ดึงเขาก็ไปซื้อไอ้จิบเบอร์รี่มาฉีดเพื่อให้ลูกมันยาว
อืม อืม
แต่ทีนี้ไอ้กระบวนการหมักน้ำจุลินทรีย์ของเราเนี่ย เราเชื่อมั่น 100% เลยว่าไม่ว่าจะเป็นอาหารหลักอาหารรองอาหารเสริมมันมีมาครบ 100% ละเพราะฉะนั้นคะน้าของเราเนี่ยที่เราจะเห็นเนี่ยคือเราจะเห็นว่าก้านมันจะใหญ่นะครับก้านมันจะใหญ่อย่างที่เราถ่ายไปแล้วนะครับ
ครับ
แล้วความกรอบก็คือจะได้จากโบรอน
อืม
นะครับนี่คือความกรอบได้จากโบรอนเปลือกใบจะหนา
เดี๋ยวนะ ไอโบรอนเนี่ยมันไม่ใช่สารเคมีที่อันตรายใช่ไหม
โบรอนถ้าเกิดว่าสกัดจากสารเคมีก็มีแต่ของเรานี่เป็นโบรอนที่เขาสกัดจากพืช
อืม ที่ว่าเป็นน้ำจุลินทรีย์
เราเอาพืชมาหมักมันก็สามารถที่จะมีสารอาหารตรงนี้
อ่า อันนี้ลุงธงมีสูตรใช่ไหมครับ
เรามีสูตรอยู่เพราะฉะนั้น
มีถ้ามีคนมาเรียนรู้สูตรก็ให้ได้
อ๋อเราไม่เคยปิดบังเรื่องของข้อมูลอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำเราจะเห็นอยู่เนี่ยคะน้าตอนนี้ที่เราเห็นอยู่ว่าต้นใหญ่ๆเนี่ยแต่จริงๆแล้วยังใหญ่ก็ได้กว่านี้
โจทย์ลิขสิทธิ์ไหม ครับ
เมื่อปีที่แล้วที่
อืม
เจี๊ยบมาเก็บข้อมูลนั้นเราได้ต้นละ1 กิโล
ครับ
แต่วันนี้ได้ต้นละโล 4
ครับ
แต่หลังจากที่เจี๊ยบไปแล้วเมื่อปีที่แล้วได้ต้นละโล 8 ขีด
มีมา
มีโล 8 ขีด
โอเค
แต่ตอนนี้เราก็จะสามารถกักไว้แล้ว
ไอโล 8 ขีดคือ
ต้นเดียว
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 ต้นที่ใหญ่ที่สุดที่เลือกมาแล้วใช่ไหมฮะ
ได้โล 8 ขีด
เราสามารถพัฒนาให้ไปถึงโล8 ขีดได้ปีที่แล้ว
ปีที่แล้ว
ปีนี้จะเอา
ปีนี้
ที่สุดจาก2 โลไหม
ที่เรามองอยู่แล้วว่าตอนนี้มันได้โล 4ละ
อ่า
ได้โล 4บางต้นได้โล 4 ละ
แต่ว่ามันใช้เวลาน้อยกว่าไง ปีนี้เนี่ยเวลาของต้นเนี่ยผมมาเมื่อยังไม่ถึงเดือนที่แล้วยังต้นเล็กกว่านี้
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับเพราะว่าการเจริญเติบโตเนี่ยมันจะเร็วมากที่เร็วเพราะสารอาหารไม่ว่าจิบเบอรินดึงให้ยืดโบรอนขยายความฟ้างความกรอบ
ใช่ไหมครับ อ่า
แล้วก็ปุ๊บจุลินทรีย์เนี่ยสามารถป้องกันโรคแมลงได้แทบ 100% เพราะเราจะเห็นใบเนี่ยเคมียังไม่ใบสะอาดอย่างนี้เลย
ครับ
ใช่ไหมครับนี่ของเราไม่เคยมีเคมีแม้แต่หยดเดียวไม่มีปุ๋ย ไอเคมีแม้แต่เม็ดเดียวแต่ของเราเนี่ยสามารถทำได้อย่างมหัศจรรย์
โอ้โห เนี่ยดูกิ่งแค่นั้นนะ
ครับงั้นแหละ อันนี้คะน้า พิเศษใช่ไหมครับเนี่ย
ก็ธรรมดานั่นแหละ ของทั่วๆไป ที่ปลูก
ต้นใหญ่อย่างนี้มันขิวไหมครับ มันมีกลิ่นหืนอะไรป่ะ
ก็เหมือนกลิ่นก็เหมือนคะน้าทั่วๆไป
ไม่เหนียวนะไม่แก่นะ
ไม่เหนียวอ่ะ
ลองหักดูสักก้านดูสิครับว่าเป็นยังไงบ้างมัน
หักก้านหรือหักต้นเนี่ย
ดูได้ก็ได้ โอ้กรอบเลยนะ ตรงนี้เคล็ดลับอยู่ตรงไหนที่ปลูกมาได้ขนาดนี้
ก็ทีแรกก็ขุดหลุม เอาจอบขุดหน้าจอบหนึ่งขุดหลุมแล้วก็ใส่ปุ๋ยลงไปสักกะลาหนึ่ง
อืม
แล้วก็คลุกเคล้าดินแล้วก็ปลูกในหลุมนั่นเลยห่างกันสักประมาณสัก50 เซน
เคล็ดลับง่ายๆอย่างนี้นะ
แต่ละต้น แล้วก็อายุได้อายุมันประมาณนะ ประมาณสักอีก20 วันนะก็ใส่ปุ๋ยกะลางรอบๆโคนต้น แล้วก็พรวนดิน รอบโคนต้น ใส่2 ครั้งก็ได้ใหญ่แล้ว
นี่ก็ดินทั่วไปที่นครปฐมเลยนะ
ดินทั่วๆไปอ่ะ
เคล็ดลับมันอยู่ตรงไหนพอจะรู้มันใหญ่
ก็ขุดหลุมนี่แหละ พอทีแรกเราต้องไอ้นั่นก่อนเพาะในก้าก่อน เพาะในหลุมอ่ะ เพาะถาดหลุมก่อน พอขึ้นมาต้นสูงประมาณขนาดนี้ก็ มาลงแปลงเลย
เคยชั่งไหมครับต้นหนึ่งได้ประมาณกี่กิโลนะ
ประมาณสักโล 2
โลสอง
นะ
คนเขาปลูกอย่างนี้มันจะได้อย่างนี้ป่ะพวกทั่วไปจะปลูกเนี่ยมันอยู่ที่เคล็ดลับมันอยู่ไหน
ถ้าทำวิธีนี้ก็ได้แล้วได้ต้องได้ปุ๋ยดีด้วย
อ๋อเคล็ดลับมันอยู่ตรงปุ๋ยอีกที่หนึ่ง
ได้ปุ๋ยดีแล้วก็3 วันก็ให้น้ำลกหมูให้น้ำจุลินทรีย์
จุลินทรีย์อะไรจุลินทรีย์
ลกหมูฮะ
รกหมู อ๋อเนี่ยมีสูตรอีก
3 วันให้ครั้งหนึ่ง
3 วันในครั้งหนึ่ง
ให้มาทำสปริง
ตั้งแต่ปลูกเลยแล้วป่ะ
ฮะ
ตั้งแต่ปลูกเลยแล้วป่ะ
ใช่ตั้งแต่ปลูกแล้ว3 วันก็ให้ครั้งหนึ่งเฉพาะหน้าหนาวเลยเองถ้าหน้าร้อนก็ต้นเล็กกว่านี้
มันเล็กกว่านี้ แต่ก็ใหญ่กว่าปกติแล้วป่ะ
แต่ก็ใหญ่กว่าคนอื่นเขาอะ ก็
อ๋อ
ใหญ่กว่านี้
สรุปว่าเคล็ดลับมันอยู่ที่วิธีการปลูก ปุ๋ย
ใช่ใช่
จุลินทรีย์3 อย่างหรือเปล่า
ใช่มันขุดหลุมแล้วก็เราปลูกห่างไง
อ๋อ เคล็ดลับนี่ได้มาจากไหนครับอันนี้
จากคุณธงชนะฮะ
อ๋อคือว่าขยายผลจากคุณธนทุนชนะนะ
เขาสอนมา